น้อง มากินพันหอยคางนำแม่หมอนเด้อ น้ำจิ้มแซ่บแซ่บทำเองเด้อ มา มีผัก หลายอย่าง สบายดีพี่น้อง FC ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ มากินพันหอยแครงยามมื้อแลงนำแม่หมอนเด้อ มามามาแซ่บแซ่บ น้ำจิ้มแซ่บแซ่บ มามากินนำกันเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยลม <laughs> ไปเอากระถุงนะมาใส่ผักแม่ มันสิปลิวไปเด้นี่ ลมแฮงแฮงฝนสิตกแล้ว โอ้ยแม่หมอนสิไปกินอยู่ไสนี่ฮะ กินอยู่เดิ่นบ่ไหวเด้นี่เนาะ มันสิบ่ได้ขึ้นเทิงเฮือนซะบ่นี่ คือลมแฮงแท้ ฟ้าลมฝนสิตกแล้วพี่น้อง ตายตาย มันสิกินได้บ่นี่ หืม แต่มันยุบใส่ มันสูงโพด สูงโพดมันปลิว <laughs> มา มา มายาวนำกันยามมื้อแลง พันหอยคางเด้อ มาเด้อ มาเด้อ กินกลางแดดเลย โอ้ย ลมก็ลม ฝนก็สิตกบาดนี้ <laughs> แม่หมอนสิบ่ได้ปบขึ้นเทิงเฮือนซะบ่นี่ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
สบายดีป้าลุง FC ทุกคนเด้อ อันนี้กินพันหอยพี่น้อง หอยคาง ลมกันแล้ว
เอาไว้กระแล่นขึ้นเทิงเฮือนได้เนาะ เอาไว้สิแท้ขึ้นเทิงเฮือนได้แบบนี้
ลมพัดแฮงขนาด คนจนสิไปนำ
ลมแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย กินกลางแดดเลย กินกลางแปนเลย สายหนังกลางแปน หอยกระหน่วยใหญ่ใหญ่ หอยสดเด้อ สีเงาเงา มา มา เพื่อนเพื่อนทางนอก ทางเมืองนอก ทางเมืองไทย <laughs> มากินนำเตงเด้อ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ หมดทุกคนมาเด้อ แซ่บๆ นำกัน มาเด้อออน กินพันหอยคางนำเอื้อยเด้อล่ะเด้อ แซ่บๆ น้ำจิ้มเอื้อยทำเอง
ใช่อ่ะ
ฮะเตี้ย
ตัวลมแห้งค่ะ
ไม่สบายบอกถึงขึ้นทั้งเพื่อนไปยังลูก แม่บ่สบายใจ เริ่มแผล แต่ว่าบ่ตกดอกแบบนี้นะลมซื่อๆ เป็นแบบนี้นะ รับรองว่าบ่ตก
มันมาหาคือ
คือ คุณ ไปทางสวรรค์ ทางมุกดาหาร
คือแบบเตือนภัยอย่างนี้แหละ แซ่บขนาด
ลูกใหญ่ๆหอยก็ได้ มันสดฉันจริงเอาเอ้ามีผลเลยลูก หยิบๆเลยได้ดิ ไปไปไป ขึ้นเทิง จะได้หอบขึ้นเทิงเลยเด้อฝนสิตกแล้ว <laughs> ฝนไหลแล้วฝนไหลแล้วขึ้นเทิงเฮือนก่อนเด้อ
บอกแล้วกินอยู่ท้องเพื่อนน่ะดีกว่า กินท้องเพื่อนได้ไหมเอา
ขึ้นมาทางเฮือนน่ะเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> เอา ฟังลมลม มีแต่ลมฝนยังไม่ตก
มันอย่างหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวฝนฮักกะมานี่ ฝนตกแล้ว พบฝนพี่น้องแล่นขึ้นมาทางเฮือนอีกบาดนี่
ฝนสิตกบนมือ
สงสัยตกอยู่เด้อหมื้อแลงนี่ <laughs> กินปดปบฝน สะออนหอยหน่วยใหญ่เห็นมันตีเงาเงาเนี่ยสะออนมัน หอยสดเนาะ จานก็บ่ได้มา เป็นหยัง
หาอยู่
มาจาน เอามาให้ข่อยแน่นี่ในกระตุก ในกระด้ง
นอน
มื้อเช้าเฮากินข้าวกับหยังวะ นึ่งเห็ดเนาะ นึ่งเห็ด ลวกผัก ไข่เจียว กินหยังก็ลืมเลยพี่น้องเอ้ย กินแล้วก็ว่าบ่ได้กินเด้อแม่หมอน กินข้าวก็ลืมเลย เสียสติเลย เฒ่าแล้วเป็นไปแล้ว จักหน่อยก็ฮ้ายลูกฮ้ายหลานแล้ว หาข้าวกูกินแน่ กูยังบ่ได้กินข้าว <laughs> แต่แท้ก็ให้กินแล้วกินแล้วก็ว่าบ่ได้กินเนาะ เฒ่าแล้วเป็นไปแล้ว หอยแครงหน่วยใหญ่ส่ำนี้ก็มีคือกัน แต่หากบ่เห็นเขาจะเอามา มีแต่หน่วยน้อยๆ นะมาขายอยู่ลาวนะ หอยแครงหน่วยใหญ่บ่มีเด้ มีแต่หน่วยน้อยๆ น้อยแบบขายแพงอีก มันจะมีหยัง แกะมันจะกาบเนาะ
แต่ว่าเนื้อมันหลาย
เขาบ่ได้หลายนะ
มาทอดไข่ดาวกิน
ตุ้ยๆเนาะ ตุ้ยๆ เอาลงแบบนี้เด้อบัดนี้ บ่อยากห่อแล้ว <laughs> บ่อยากห่อแล้ว คุณกอยแจ่วเลย แจ่วอยากเผ็ด ฝนตกแล้วก็ฮ้อน ทำไมเราฝนตกเย็นบ่เย็นได้ฮ้อน ฝนตกก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เอาจอกน้ำมาให้แม่หน่อย น้ำเย็นน่ะ คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่องน้องคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย